อันนี้ก็มาเล่าถึง การทำบ้านด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะ คือก็ได้ตังจากการทำคลิปนะ ก็เอามาทำต่อเติมซ่อมแซมบ้านนะนะ ตอนแรกก็เริ่มจากการทำฝ้าเพดานก่อน อืม ก็ คือ เราบางทีเราทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า เราก็ไม่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะ เราก็ทำคอนเทนต์อยู่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็มีบางคนเขาก็เลื่อนผ่านมาแล้วเขาก็บอกว่าไร้สาระ คือเราก็จะบอกว่า คือคุณก็ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปหาดูอะไรที่คุณคิดว่ามีสาระแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราก็ชอบที่ทำคอนเทนต์แบบนี้นะ <laughs> ก็เราก็ทำให้สำหรับคนที่เขา ชอบที่จะดูนะ ก็เราเริ่มจากการพูดถึงเรื่องทำบ้านนะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเราเองเนี่ย เราก็ ตอนแรกบ้านเรามันก็เก่าแล้วนะ อยู่มาหลายปีแล้ว ห้าห้า จะเท่าอายุเราแหละ เรามาอยู่ตั้งนานแล้วนะ จะห้าสิบปีแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็ คืออยู่แบบจะห้า ห้าสิบปีแล้วก็ยังไงอ่ะ เดี๋ยววางก่อน มีโต๊ะวางเยอะ อืม อืม วางตรงนี้ เราก็อยู่แบบว่า คือ แล้วมันเก่ามากนะ แล้วเราก็เลย เราก็เปลี่ยน เราก็ทำรีโนเวทใหม่เรื่อยๆแหละ แล้วพอดีช่วงนี้ก็พอดีก็ได้ตังค์จากการทำคลิปมาเนาะ ก็คิดว่า ถ้าบางทีเอาไปช้อปปิ้งมันก็อาจจะแบบ อาจจะไปซื้อของที่มันแบบไม่ได้จำเป็นมากเนาะ เราก็เลยคิดว่า เอ้ย ไม่ ไม่เอาไปช้อปปิ้งอะไรดีกว่า เอามา ต่อเติมซ่อมแซมบ้านดีกว่านะ เพราะว่าบ้านมันเก่าแล้วก็ต้องจะห้าสิบปีแล้วนะ ก็ต้องต่อเติมตาม ระยะเวลาของมันนะนะ เราก็พอได้ตังมาก็แต่ละแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย แล้วก็เอามาต่อเติม ตอนแรกเราก็ทำเป็นฝ้าเพดานก่อนนะ ฝ้าเพดานก็ ก็เนื้อที่ประมาณ ห้อง ห้องรับ ห้อง ห้องโถงอะนะ อันนี้ก็เป็นห้อง ตั้งแต่ห้อง อันนี้ห้อง ห้องโถงอะนะ แล้วก็มาห้อง ห้องตั้งดูทีวีอย่างเงี้ย แล้วก็มาทำฝ้าห้อง ห้องรับแขกอะนะ เวลาแบบญาติมาก็ให้เขามาพักที่ห้องเนี้ยนะ ก็ทำฝ้าไว้ <laughs> คือทำฝ้า ฝ้าห้องรับแขกนะ แต่ว่าห้องตัวเองไม่ได้ทำหรอก เออ ห้องเราเพราะว่าของมันเยอะ เราก็ไม่ได้ทำหรอก แล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวอ่ะ ชั้นเดียวนะ บ้านโบราณส่วนใหญ่ก็จะเป็นชั้นเดียวอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็เป็นห้อง ห้อง เราก็ทำห้องนี้ด้วย ห้องแบบว่าห้องเก็บของ อันนี้เก็บของเรานะ ห้องตากผ้าห้องเก็บของเราเก็บในนี้แหละ อืม เพราะว่าเราไม่ได้ตากข้างนอกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน มันมีนกมีแมวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันมาถ่ายใส่เนาะอันนี้ก็เป็นทางไปห้องน้ำอันนี้ก็เป็นห้องเก็บของเก็บอะไรพวกเนี้ยแล้วห้องน้ำเราก็อยู่ตรงนี้นะ อ่า แล้วนี่ก็จะเป็นทางไป หน้าบ้านเราอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้ก็ทำเองทำอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ก็เป็นทางไปหลังบ้านประตูประตูก็ทำเองทำใหม่ทำอะไรเงี้ยนะคือ คือแบบว่าทำแบบออกแนวประหยัดประหยัด คืองบน้อยทำแบบเน้นประหยัดสาวโสดอยู่คนเดียวนะก็ไม่ได้ทำหรูหราอะไรนะพอไอ้นี่อยู่ ตอนตอนแรกที่เราทำฝ้าเพดานอะเราก็แบบ คือเราก็ถามหลายหลายเจ้าเลยนะ <laughs> เขาก็แบบโหราคามันแพงนะแต่ละเจ้าก็คือ เออแล้วบางทีเราถามข้างบ้านเราอ่ะเขาก็ทำสองหมื่นเลยนะทั้งทั้งที่เนื้อที่ของเขาทำแค่ตรง เนื้อที่ของเขาแบบทำทำน้อยกว่าเราอีกนะทำแค่ตรงจุดห้องโถงของเขาอะ สองหมื่นเออรวมค่าฝ้าค่าอะไรเราเฮ้ย เราก็คิดว่ามันแพงแหละแต่เราคิดว่าเนื้อที่เราที่เราที่เนื้อที่ตรงคือบ้านบริเวณเท่ากันแหละแต่ว่าเนื้อที่ที่เราจะทำเนี่ยมันมันกว้างกว่าของเขามันมันเนื้อที่มันเยอะกว่าของเขาไงเราจะทำฝ้าเราทั้งห้องรับแขกเลยนะอันนี้ห้องรับแขกแล้วก็ต่อห้องห้องเนี้ยห้องดูทีวีห้องแบบห้องโถงนะแล้วก็ห้องครัวอย่างเงี้ยประมาณเขาก็มาวัดแล้ว ทั้งหมดก็ประมาณห้าสิบสองตารางเมตรเราก็ไปถามที่อื่นแล้วโอ้โห แต่ละที่นี่คือแบบว่า คือ คือบางทีทำแล้วไม่รวมไฟด้วยนะไม่รวมทำไฟไม่รวมอะไรนะทำแต่ฝ้าอย่างเดียวนะแล้วก็ฝ้านี่คือซื้อมาเองด้วยนะอะไรเงี้ยก็ประมาณ สองสามหมื่นเลยนะ คือเฉพาะค่าแรงอ่ะก็สองสามหมื่นเลยนะ แต่เรามาเจอ เอ่อเจ้าหนึ่งอ่ะ ที่เขาแบบว่าเราก็หาในกลุ่มในกลุ่ม Facebook เนี่ยแหละมาเจอเจ้าหนึ่งแล้วเขาก็แบบว่า เขาก็ เขาก็บอกว่าตารางเมตรละไม่เท่าไหร่มั้งรู้สึกว่าทั้งหมดประมาณห้าพันสองเออ ใช่ เราก็ทำแล้วตารางเมตรละร้อยมั้งเออแล้วประมาณห้าสิบสองตารางเมตรเขาก็คิดค่าแรงแค่ห้าพันสองแล้วของเราอะเราก็ซื้อมาเองของเราอะฝ้าเราก็ซื้อมาเองเป็นฝ้าแบบซื้อประมาณห้าพันมั้งค่าของอะก็ทำฝ้าเราทั้งหมดเนี่ยประมาณหมื่นเดียว <laughs> ทำทั้งตรงห้องโถงเนี่ยห้องโถงตรงเนี้ยนะแล้วก็ห้องโถงตรงนี้นะแล้วก็ห้องเนี่ย ห้องรับแขก แล้วก็ห้องครัว เนี่ยห้องครัวตรงนี้อีกนะ <laughs> รวมทั้งหมดหมื่นเดียวเราโอ๊ยเรารู้สึกว่าเราอันเนี้ยอ่านี่แล้วแล้วก็ห้องห้องห้องอันเนี้ยก็เป็นห้องห้องนี้ด้วยนะห้องที่เป็นให้แขกเขามาพักกันนะห้องแบบญาติมาพักอีกอะที่เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ไปดูอะ ก็คือรวมกันทั้งหมดอะ ค่าแรงห้าพันสองเนาะแล้วก็ ค่าของอะประมาณแค่ห้าพันเองอะเราก็ทำแค่หมื่นเดียวเราก็รู้สึกว่า เรารู้สึกว่าพอใจค่อนข้างพอใจเลยที่ว่าเราได้ราคาที่มันค่อนข้างแบบพอใจของเราเนาะ เออก็หมื่นเดียวทำฝ้าโหทั้งหลังตอนแรกเราคิดว่าประมาณพื้นที่ขนาดเนี้ยเราเห็นคนอื่นเขาทำพื้นที่น้อยกว่าเราอีกเขายังทำตั้งสองสามหมื่นเราคิดว่าโอ้โหสงสัยเราประมาณสามถึงห้าหมื่นแน่เลยก็คิดอย่างนี้เลยนะตอนแรกเราก็แบบ เราก็กะว่าเราก็คงไม่ทำอ่ะเพราะว่ามันก็เกิน เกินที่เรา เกินเกินเกินที่เราจะทำอ่ะอะเราก็เลยไม่คิดว่าไม่ทำอ่ะถ้าราคาประมาณโหสามถึงห้าหมื่นเราคงไม่ทำหรอกปรากฏว่าโหทำแค่หมื่นเดียวเราก็เลยรู้สึกโอ้โห เออรู้สึกแบบ เรารู้สึกรู้สึกโอเลยนะอะไรเงี้ยอืมแล้วเราก็พอเราทำฝ้าเสร็จแล้วก็แต่สีเนี่ยเขาไม่รวมทาสีนะสีเราต้องมาทาเอง อืมแต่ไฟอ่ะ ไฟอ่ะเราก็ให้เขาทำให้นะเขาก็เขาก็ใจดีมากเลยนะเออเขาก็ทำไฟทำอะไรให้นะแต่ไฟตอนแรกเราจะติดเป็นไฟตะเกียบ ไฟตะเกียบแล้วมันเป็นแบบเดิมไงไฟบ้านเราแบบเดิมมันเป็นแบบหลอดตะเกียบเราก็จะติดแบบนั้นแล้วพอดีพี่เราอ่ะพี่เราเขาก็บอกว่าเฮ้ยหลอดตะเกียบมันไม่ค่อยนั่นนะอะไรเงี้ยไม่คือมันหมายถึงว่ามันไม่ค่อยเข้ากับฝ้าอะไรเงี้ยเพดานเขาก็เอาหลอดแบบนี้มาให้นะเราก็เลยติดหลอดแบบนี้เราก็เลยชอบเออหลอดแบบนี้เราก็ชอบ แล้วก็ช่างที่เขามาทำให้อ่ะเขาก็มาทำหลอดให้เราด้วยนะ <laughs> มาต่อหลอดไฟหลอดอะไรให้เราทำ ช่างที่ทำฝ้า เราก็รู้สึกแบบรู้สึกดีกับเขาเลยนะรู้สึกขอบคุณเขาเลยอ่ะโหแบบ คือตอนแรกเรานัดช่างอีกคนนึงแล้วแล้วปรากฏว่านัดแล้วนะปรากฏเขาก็ไม่ว่างก็เลยมาเจอช่างนี้ก็ถือว่าโอไปเลย <laughs> เออเพราะว่าช่างอื่นอาจจะราคาสูงกว่าช่างนี้ก็ได้มาเจอช่างนี้ก็แบบอืม ก็ถือว่าเราก็นี่นะ แล้วก็ เขาก็ให้ทำอะไรเขาก็ทำนะแบบบางทีนิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เพิ่มให้อย่างเงี้ยเขาทำให้เขาก็จะค่อนข้างแบบใจดีแหละอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีที่แบบรู้สึกดีที่เจอเขาอะไรเงี้ยเนาะช่างอะไรเงี้ยทุกวันนี้เวลาเรามองฝ้าเพดานอย่างเงี้ย เออเราก็ยังนึกถึงเขาอยู่นะ ก็รู้สึกขอบคุณว่าที่เขามาทำให้เราแบบ เออให้ให้แบบบ้านเรามีสภาพที่มันโอขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ แล้วเราก็ หลังจากนั้นเราก็มาทาสีเองก็ช่วยกันกับพี่นะพี่เขาก็ทาฝ้านะเราเราทาไม่ไหวหรอกทาฝ้าพี่เขาก็ทาฝ้าเองแล้วก็เราทาฝาผนังอันนี้เราทาเองนะพวกฝาผนังอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าจ้างช่างสีมาก็ ก็มันก็มีค่าจ้างอีกเนาะเราอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะ แล้วเราก็ คือทำเองอ่ะกว่าจะได้มาเป็นบ้านแบบนี้โอ้โหแบบทำหลายอย่างเลยก็คือก็ทำ เอ่อแล้วก็ทาสีเสร็จแล้วเนาะแต่ว่าพื้นก็ไม่ได้เปลี่ยนนะพื้นใช้พื้นเดิมเพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็ปูมา ปูมาค่อนข้างโออยู่แล้วไงอะไรเงี้ยอืมเราก็ใช้พื้นแบบพื้นเดิมนี่อยู่มาตั้งหลายปีแล้วนะพื้นกระเบื้องเนี่ยอันนี้อยู่มาตั้งแต่บ้านเลยนะพื้นครัวเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ซื้อบ้านเลยตั้งห้าสิบปีแล้ว คือถ้าเขาแบบปู มันโอตั้งแต่แรกมันก็จะอยู่ได้นานนะอะไรเงี้ยอืมแล้วหลังจากนั้นเราก็ เราก็มาเล่าถึงความ <laughs> เราก็มาซื้อไอ้นี่เฟอร์นิเจอร์ เข้าบ้านนะก็เออเราก็ไปดูตอนแรกเราก็อยากได้หรูๆเลยนะอยากได้เฟอร์นิเจอร์หรูๆเลยแต่พอแบบว่าเราไอ้นี่เสร็จแล้วนะ คือ พอ พอเราเลือกเลยนะมันจะมีหรูๆกับว่าถูกๆแหละ แล้วเราก็อยากได้แหละหรูๆแต่เราคิดว่าพอถึงเวลาให้เราตัดสินอะตัดสินใจอะเราก็จะมักจะเลือกที่มันถูกๆเอออย่างเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ก็ไม่กี่พัน <laughs> เราก็เลือกมาเออแล้วเราก็เอ๊ะมันก็นั่งสบาย พอสบายพอเท่าที่เราพอใจอะแหละเออมันก็ไม่จำเป็นต้องต้องซื้อของแพงๆมากนะแล้วก็เอ้ยเอาพอให้มันพอนั่งได้พออะไรอย่างเงี้ยบางทีแขกมาก็มานั่งตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็เป็นก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้เข้าบ้านนะแล้วก็ ไอ้โต๊ะเนี่ยก็ทาโต๊ะนี้ก็ไม่ได้ตอนแรกก็ไปดูโต๊ะรับแขกนะไอ้โต๊ะนั่งทานข้าวอ่ะก็ก็เป็นพันแหละแต่เราก็ <laughs> ไปมาก็ไม่ซื้ออยากได้แหละพอดูเสร็จมันก็อยากได้แต่ถึงเวลาก็เฮ้ย ไม่ซื้อ <laughs> เอาตัวเก่านี่แหละเออตัวเก่าเนี่ยมาทาสีแล้วก็เนี่ยทาสีแล้วก็คลุมผ้ามันก็ดูดีนะอืมแล้วแล้วเราก็ซื้อไอ้เก้าอี้นี้ล่ะเก้าอี้ทานข้าวนี่ก็ทานคนเดียวนะสาวโสดนะ เก้าอี้ทานข้าวก็ซื้ออย่างถูกๆนะตอนแรกก็ไปดูแบบแพงๆแหละอยากได้เหมือนกันแต่พอถึงเวลาตัดสินใจก็เอาถูกๆไอ้นี่เหมือนกันเก้าอี้นั่งเล่น <laughs> ก็เอาแบบคือดูแพงๆประกอบเหมือนกันแหละแต่ว่าพอถึงเวลาก็ตัดสินใจอันเนี้ยแต่ละตัวก็ราคาราคาแบบไม่ถึงพันอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ไม่กี่ร้อยหรอก <laughs> เออแล้วก็มาไอ้ไอ้ตู้วางทีวีอย่างเงี้ย ตอนตู้วางทีวีเราก็ดูแบบตู้เป็นหมื่นเลยนะตู้อย่างหรูเราก็อยากได้นะพอถึงเวลาเลือกจริงๆก็ <laughs> ไม่กี่ร้อยอ่ะเออ แล้วตอนแรกจะซื้อไอ้ตรงนั้นมาวาง ตู้ตรงนั้นมาวางทีวีปรากฏซื้อทีวีพอไปซื้อทีวีแล้วปรากฏมันวางไม่ได้ <laughs> ก็เลยเอาตัวนี้ให้มันยาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมแล้วโต๊ะนี้ตอนแรกว่าจะทำเป็นโต๊ะทำอาหารปรากฏว่า มันเตี้ยไปนะโต๊ะกระเบื้องเนี่ยปรุงอาหารอะไรพวกเนี้ยมันเตี้ยไปก็เลย ก็เลยเอ๊ะเอาไปทำเป็นโต๊ะกลางแล้วกันตอนแรกก็ไปดูโต๊ะกลางห้องรับแขกด้วยนะแต่ปรากฏว่า เอาอันนี้เป็นโต๊ะกลางแทนไงคือบางทีซื้อมาจะทำอีกวัตถุประสงค์หนึ่งแต่ แต่ว่าพอพอมาเจอของของมันก็ไม่ตรงปกเงี้ยเราก็เลยเปลี่ยนมาทำอีกแบบหนึ่งนี้นะ อย่างเก้าอี้นี่เหมือนกัน <laughs> เออเก้าอี้นี่ก็ เราก็ไม่กี่ร้อยหรอกตอนแรกเราไปดูแล้วเราดูแบบเราดูแบบหรูๆเลยนะแต่พอถึงเวลาเลือกแล้วอ่ะเราก็ต้องเลือกแบบถูกๆมาเลย <laughs> เนี่ยก็ไม่กี่ร้อยหรอกอะไรเงี้ยมันก็เป็นเบาะแต่นั่งตรงนี้มันก็สบายระดับหนึ่งนะแต่ว่าเราเราไอ้ตรงขาเนี่ยมันสั้นไปแล้วมันมีขอบไอ้นี่ไงขอบเหล็กเราก็เลย เราก็เลยไม่นี่ก็เลยเอาซื้อไอ้นี่มาปู ให้มันขามันไม่ไปเวลานั่งวางวางขาแล้วมันวางเท้าแล้วมันไม่โดนไปขอบเหล็กไงมันจะนั่งแล้วไม่ค่อยสบายเนาะ เราก็นั่งดูตรงนี้ ไอ้ฉากนี้ก็ซื้อมาไม่กี่ร้อยนะมากั้นระหว่างห้องห้องทานข้าวกับห้องรับแขก เออ ไอ้นี่ตู้เย็นก็ซื้อแบบถูกๆมา เออแบบว่าทานคนเดียวผู้หญิงคนเดียวอยู่บ้านก็ไม่ได้ทานอะไรมากมายเนาะก็จะเป็นพวกนี้นะ ไม่มีอะไรมากมายหรอกอะไรเงี้ย อืม แล้วก็จะมี สองตู้เพราะว่ามันเสียไงมันเคยเสียก็เลยเอาไว้แบบเผื่อเผื่อไว้บางทีหน้าร้อนแล้วแบบไม่ได้ซื้อตู้เย็นทันทีแล้วแบบทีหิวน้ำเงี้ยก็จะได้ตู้สำรองนะอันนี้ก็เป็นฉากกั้นระหว่างห้องครัว ห้องครัวกับห้องห้องรับแขกนี่ก็จะเป็นนี่ กั้นระหว่างตรงนี้ อืมตอนแรกนะเรายังไม่ติดผ้าม่านตรงนี้ เรายังไม่ติดผ้าม่านตรงนี้เราออกมานั่งดูทีวีข้างนอกแล้วเราก็ยังไม่ทำฉากกั้นตรงนี้นะเรามานั่งดูทีวีข้างนอกตอนดึกๆเราก็แบบเฮ้ย แล้วแมวแมวอ่ะแมวจรมันชอบมันมานั่งตรงนี้แหละเราก็เคยให้ข้าวมันแหละมันก็มานั่งตรงนี้แล้วมันก็ร้องเรียกเรา เออเราก็แบบนั่งดูหนังอยู่แล้วก็หันมาดูแล้วก็รู้สึกแบบไอ้นี่เหมือนกันนะ รู้สึกเออนี่เหมือนกัน เออแล้วก็ไอ้เนี่ยเหมือนกันไอ้เนี่ย ครัวเราก็ตอนแรกก็ไปดูแบบครัวหรูๆเลยเป็นหมื่นเลยนะอยากได้แต่ถึงเวลาต้องตัดสินใจเลือกอ่ะก็จะเลือกแบบถูกๆเลยเนี่ยซิงก์ก็ถูกๆ ไม่กี่พันนะแล้วก็ตู้ก็ไม่ถึงพันด้วย ก็ซื้อแบบโหทุกอย่างถูกหมดเลย เออคือทำทั้งหลังนี่ก็คือแบบ คือถ้าเราเราเลือกซื้อตามที่แบบหรูๆแบบ อะไรเงี้ยเราว่าจะคงหมดหมดตังค์เยอะแหละแต่พอดีแต่ละอย่างเราก็ประหยัดที่สุดนะนะแล้วก็เอาพอที่มันพออยู่ได้พอแบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะ พอแบบว่ามันอยู่ได้สบายๆแล้วกันอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็ทาน ทานตอนมาตอนแรกๆเราก็ทานข้าวตรงนี้แหละกับโต๊ะตัวนี้ปรากฏว่าโต๊ะมันเล็กไปแล้วของอาหารเรามันเต็มโต๊ะไงเราก็เลยเปลี่ยนมาทานเป็นโต๊ะตรงนี้แทนนะนะอะไรเงี้ยอืม บางทีเราทำคอนเทนต์แบบไอ้นี่นะคอนเทนต์พูดเรื่องบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนมาเม้นว่าไร้สาระเนาะแล้วก็บอกเอ้ยไร้สาระก็เลื่อนไปสิอะไรเงี้ย แล้วอีกคนนึงเขาก็มาเม้นในแบบอีกแบบนึงนะเม้นเหมือนไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยโอ้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ไม่สนใจหรอกคือถ้าเราถ้าคนคิดดีเขาก็เม้นดีเนาะเราก็เราก็ทำคอนเทนต์ได้แค่นี้แหละ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นหลังบ้านเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกหลังบ้านกับทำแต่ในบ้านก่อนนะ แล้วก็ทำหน้าบ้านก็แค่ติดผ้าใบอะไรพวกนี้เฉยๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกอืมส่วนใหญ่ก็ทำแต่ในบ้านให้มันพออยู่ได้อย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นอย่างนี้ชีวิตสาวโสดก็เงียบๆกลางคืนบ้านเรามันจะเงียบๆนะเนี่ยผ้าม่านอะไรก็ซื้อมาติดเอง <laughs> เนี่ยติดเอง <laughs> เลือกลายเองลายแบบไม่เหมือนกันนะเราก็ชอบนะค่อนข้างชอบผ้าม่านอะไร ซื้อแต่ผ้าม่านนะช่วงนั้น ไม่ค่อยได้ทำครัวนะครัวเล็กๆก็อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ทำ กินก็กินคนเดียวนะ ก็ไม่ได้ทำครัวใหญ่มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่แบบชิวๆ